นี่นะคะจี้เพชรสีแดงนะคะเพชรเทพระวีจินดานะคะคือชื่อของอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วสีแดงนะคะอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเนี่ยมีฐานพลังบารมีคือ พลังท่านเทวดานะคะกายเพชรแล้วก็เทวดาที่ปฏิบัติธรรมกับองค์ครูเทวดากายเพชรนะคะของที่นี่นะคะเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่ องค์ท่านพ่อนาคาริสเนี่ยนะคะท่านชอบมากแล้วก็เป็นลูกแก้วบุญญาฤทธิ์สีหนึ่งขององค์พ่อนาคาริสด้วยนะคะสีแดงนี่หมายถึงความเข้มแข็งนะคะหมายถึงดวงชะตาที่เข้มแข็งนะคะคนดวงตกมากๆเนี่ยมักจะให้บูชาสีแดงนะคะเพราะมีพลังแห่งจิตที่เข้มแข็งเวลาจิตที่มันเข้มแข็งเนี่ยมันพร้อมที่จะรับมือ มันไม่ได้พร้อมอย่างเดียวด้วยนะคะแต่มันมีพลังที่รับมือได้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะก็เป็นพลังของนักสู้นะคะแล้วก็ความเข้มแข็งของดวงชะตาด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ เหล่าท่านที่นี่อธิษฐานจิตไว้เพื่อสิ่งนี้นะคะแต่ว่าเนาะอย่างที่เน้นย้ำกันอยู่เสมอเวลาที่เราบูชาเราต้องบูชาด้วยความเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยของการส่งผลของพลังด้วยนะคะของพลังเครื่องรางวัตถุมงคลของทุกที่เลยนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะของที่นี่นะคะมันขึ้นอยู่กับวิถีกรรมนะคะแล้วก็ เหมือนกับณตอนนั้นๆณวินาทีนั้นๆเนี่ยนะคะ แต่ละขณะแต่ละขณะมันเกิดดับเนาะดังนั้นเนี่ยแต่ละขณะเนี่ยการส่งผลหรือการเปิดโอกาสให้ส่งผลนะคะของพลังในอัญมณีเนี่ยนะคะมันแล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะดังนั้นเราต้องบูชาด้วยความเข้าใจตรงนี้ด้วยไม่ใช่หวังแบบเต็มที่เลยนะคะดังนั้นพี่มิ้นจึงแนะนำว่าให้ลองอธิษฐานดูก่อนนะคะถ้าแบบเหมือนกับ ขอด้วยความอ่อนน้อมและจริงใจอ่ะเราจริงใจจริงๆถ้าเกิดเราอธิษฐานสำเร็จนะคะขอให้ลูกขายของได้ดีๆวันนี้ปิดยอดใหญ่ๆได้อะไรเงี้ยแล้วลูกจะกลับมาบูชาอัญมณีขององค์พ่อองค์แม่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มาบูชากันได้ดังนั้นลองอธิษฐานดูนะใครวันนี้ใครมีโชคลาภลองอธิษฐานกับองค์พ่อนาคาริสดูนะคะถ้านะคะได้โชคลาภนะคะก็จะมาบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะสีนี้เลยสีแดงนะคะขององค์พ่อนาคาริสนะคะก็ลองดูกันได้ค่ะ